สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้แสบจะพาทุกคนไปรู้จักกับที่พักกลางทุ่งนาในจังหวัดน่าน เอาละครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่รีสอร์ทซีนามาคอเจนะครับผม ซึ่งห้องที่แสบพักมีชื่อว่าบ้านฮิมต้งภูสวีทนะครับผม ประตูของที่นี่ก็จะเป็นแบบบานเลื่อนนะครับทุกคน แล้วพอเราเข้าไปข้างในแล้วเราก็จะเห็นทุ่งนาอย่างนี้เลยนะครับผม เป็นวิวทุ่งนาแบบนี้เลย เพราะว่ากำแพงโดยรอบเนี่ยครับผมเป็นกระจกใสนะครับผม แล้วด้านนอกตรงส่วนกลางห้องนะครับผมก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะครับนี่นี่นี่ตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำพอเปิดประตูออกไปก็สามารถเดินลงสระว่ายน้ำได้เลยนะครับแล้วก็เห็นวิวทุ่งนาแบบนี้ด้วย พอเถิบเข้าไปข้างในอีกนิดนึงก็จะเป็นอ่างจากุซี่นะครับทุกคนนี่ก็จะมีไฟล้อมรอบแบบนี้เลยนะครับเราก็จะเห็นเป็นวิวทุ่ง